ก็ร่วมด้วยในการที่ สร้างบุญกุศลและผู้ที่มาเปิดโรงทานนะคะทุกโรงนะคะคณะศิษยานุศิษย์ต่างๆได้มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เช้าตรู่นะคะเหนื่อยยากลำบากขนาดไหนก็สู้ที่จะต้อนรับขับสู้นะคะบรรดาญาติโยมที่มาเพื่อปรารถนาว่านี่เป็นบุญของเรานี่เป็นอานิสงส์ของเรานี่เป็นบารมีที่เราควรจะเก็บเกี่ยวไว้ด้วยความเชื่อเหล่านี้ด้วยสัจจะบารมีที่ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้ จงเป็นผลสำเร็จแก่ทุกท่านนะคะพึงปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทันทีทันตาและทันใจ มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะแล้วก็มีความสุขสมอารมณ์หมายในชีวิตรักในครอบครัวนะคะเมื่อผู้ใดตกระกำลำบากไร้ญาติขาดมิตรไร้เงินไร้ทองขอให้บุญนั้นจงเป็นบุญญฤทธิ์หนุนส่งให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือให้มีความอุดมสมบูรณ์หลั่งไหลเข้ามาดังหยาดสายฝนมาสู่ชีวิตของท่านทั้งหลายนะคะมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนาทุกคนทุกท่านนะคะบัดนี้ก็เป็นเวลาอันสมควรนะคะโคโสคนสวยสุริโยคนงามนะคะก็ขอยุติเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอกราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ
รอหลวงพี่อยู่ครับ
จ้ะ
ที่เห็นคุยกันอยู่
มาเลยมารับเลย อยากทานอะไร
โอ้อีกอันหนึ่งก็ให้หลวงพี่ก็ได้ครับแก้วหนึ่ง นั่งอยู่นู่น เดี๋ยวแกฉัน
สวยกลับแล้วเหรอคะ สวย จ้ะ มีถุง อิ่มบุญอิ่มท้อง อิ่มท้องอิ่มไส้อิ่มอกอิ่มใจ รถเลี้ยว
พี่ไม่มีกระป๋อง ไหน21อ่ะไม่มีกระป๋อง
โอ้ จ้า แม่จะ